อ้าวคนเดินฝึกทาง
กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีเวสสมองสวรรค์
สบายดีพี่น้อง
มาพบมาพอกันยามแรงคำคลำพี่น้องเอ้ย
ตำถั่วดินเนาะ
สาวจอยเขามาตามถั่วดิน ตอนนี้กำลังสารวนกันพี่น้องเอ้ย
อ่า
เตรียมเครื่อง ปรุงเพิบ สาวจอยตามถั่วดินไว้ใส่เพิบนะ มีไงเตี้ยงอัน
บ่บ่ป้าเอาบัวมาดู
ไม่ใหญ่ใจ
ข้าวข้าวยังบ้าละขึ้นเล่าพี่แม่เตียงสลองก่อนพี่น้อง
เก็บปั่นข้าววะ
ตั้งพันปั่นขึ้นเล่า
เตียงซะจ่อยพี่น้องเอ้ย
เก็บปั่นข้าวพอแล้วใส่มันกองแค่นี้
แม่น
บ้านเราปั่นทำมาอะไรวะ
ยังอันนี้
ตายฮะ
เป็นไงเตียงเตรียม
บ่อันนั้นเย็นพร้อมไปว่ามันน้ำเย็นบ่
เพอพี่น้องเอ้ย สิปรุงน้ำเพอให้ ญาติสู่หน้าญาติพี่น้องกินพี่น้องมื้อนี้ ก่อน ก่อนปั่นข้าวว่าซั่น
แม่
รอรถปั่นข้าวมานี่ แต่เช้าพู้ โทรมาบอกว่ารอบบ่ายนี่มันจะค่ำแล้วยังบ่เห็นรถปั่นข้าวพี่น้องเอ้ย อืมทั้งปรุงเผอทั้งน้ำตาแตกตัดอะไรนี่เนี่ยเตียง
ไอพี่น้องเอ้ยไอ
อืม อันยังแม่นนี่หัวหัว หัวใส่เท้า อืมแม่นปะวะเออ หัวใส่เท้าแล้วเนาะโอ้ยหัวใส่เท้า ว่าวก็บ่ถือ
ดู
เดี๋ยวสนางก็มี ยังอัน
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อ
กินเพอแหละยังบ่แล้วพี่น้องเจ้า
พี่น้อง
จงท้องไว้
และ เอฟซี ทุกท่านทุกคนมา
จงท้องไว้กินหมูดาดอีกก่อนพี่น้องเอ้ย
มาเด้อมาเด้อ มากินอันนั้นน้ำ น้ำเห็ดเตียงเด้อพี่น้อง มื้อนี้นั่นเม็ดเตียงใจดีมื้อนี้สิเลี้ยงเพอพี่น้องก่อน
เออ จงท้องไว้ไปกินอันดาดหมูวะ
สิเลี้ยงเพอเซาจอยมื้อนี้ เซาจอยมาเกี่ยวข้าวซอยได้อพี่น้องยังพันเลี้ยงยังเพิ่นได้ตอบแทน
ย่าย่า น้องย่าย่าบอกว่าไปกินหมูกระทะด้วยนะเออป้าจะลาปากพี่น้องเอ้ยหมดนี่ ไป
ยังพันได้มีแนวตอบแทนซะจอยพี่น้องเอ้ยก็เลยสิเลี้ยงเพอเพิ่นมื้อนี้
สิได้กินทั้งเพอสิกินทั้งหมูกระทะโอ้โชคดีจริงๆเลย <laughs>
เออไอ้ให้ตามแบบมาเตียงอยู่แล้วแต่เด็ก
อันนี้นะ พักนี่กับผู้สาวหั่น
อืมนี่เด้
สาวโบ
งามคือผู้หันเนาะ
หมูนี่กับสาวโบเป็นคนหั่นอันลูกศิษย์กับสาวโบเป็นคนหั่น
อืม
ก็คือเคินใช่ไหม มาตาม
ดังดัง บอกจ้ะ โอ้พี่น้องเอ้ยได้ที่แล้วน้ำเดือดบุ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 ดเลย บุดบุดอีกได้ น้ำเดือดแล้วพี่น้องเอ้ย รีบปิดเดี๋ยวน้ำลายจะไหลลง
กูนั่งขาดิชิลับไปได้
ผู้นี้แหละผู้ต้นการอยาก ผู้ถ่ายคลิปนั่นละ มีเที่ยงก็เลยเรียก
สระโบโร จะหลับแล้วหรือ
อดเอาอดเอา
ป้าเขามานั่งขายเขามานั่งขายแต่จะมัวแต่
อีกนิดเดียว
พันละเพนโห
ว่า ไม่เตียงค่านอนเนาะไม่เตียงค่า ค่าลานมันแน่ทันแหละ
แม่ยายเตียง โบอะไรค่าล้านค่าลูกชายล่ะ
เออเสื้อลาก่อนกวนเด้กลางคืนเนาะ กลางเว้นก็นอนตามไปน้อย บังคับตัวเองร้ายก็ได้เลย
พาย
อะไร
ที่ข่าวนะ
จอยฉลดเธอน่ะ
ฮะ
ฉลดเธอดิ
เอาไปเลยจะรับไปใช้
ไปเอาไป
ไอ้มึง
ขอโทษ
เออ
นั่งเขาจะเป็นนั่งเขาปั่นข่าวไปจ้ะ
โทษกับบหลับรถปั่นเข่าน่ะ
ฮะ
ถ้าแม่นบอกเลยอีพ่อก็แล้วละเด้
โอ้ยทุกคนเอาบ่ทันได้เอาเงิน
คือว่า ของ
อืมพันเอาเข่า
บ่ทันเอา ก็เลยว่า เอาทุกคน
อ่าสินอนเลยเนาะ
เหมือนทำกิขายเลยนะเนี่ย จัดเรียงเป็นระเบียบ บัตรต้นขายได้สารวุฒินวลวายวะ
นะสินอนอ่ะ
ไม่ค่าอยากลืม
มาเด้อมาเด้อ
ให้ฟรีบ่ให้ฟรีบ่คันฟรีแล้วสิแล่นแล้วนะนี่
จะให้เซ็นสิเซ็น
นี่นี่พนางมาเลยนะ
เฮ้ยยายา
จะให้เซ็นสิเซ็นเนาะเนาะ
สบายดีพี่น้องมื้อนี้มา กินฟรีเฮือนแม่ยายเที่ยงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ <laughs> เพิ่นเปิดร้านใหม่สาวนาง <laughs> มาอุดหนุนเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อมาอุดหนุนเพิ่นเด้อ
บ่ยายา ยายาอยากได้ที่นอนบ่ ไปอยากได้ที่นอนก็ไปเอา เฮ้ยใช่
เอ้ย ยาย
มีการหลัดรถนั่นขายที่นอนอีพี่น้องเอ้ย มาเอาเจ้ายามาเอามาเลือกเอานี่
นี่ลูกนี่ก็พันหนึ่ง พันหนึ่งนี่ก็ซื้อนี่ มีกงมันก็ว่าพันพันหนึ่งก็ซื้อก็ขายพันสองก็ต่อละพันหนึ่ง
พันหนึ่ง อ๋อ เอามาจอย
เอาละอารมณ์เราจะดึงแล้ว
เออฮู้ ขักอยู่ได้ตัวหนานี่ในมือนะจอย หนาดิ เนาะ
มันมามันอ่อนโพดนะ
มีการหลัดรถซื้ออันขายที่นอนอีกพี่น้องเอ้ย มีไงอ่อนสิซื้อปะนี่
โดยเมียว่าสิซื้อกับพี่น้องสิแต่งงานใหม่พี่น้องเอ้ยเสียผัวใหม่ละบาทนี้สิซื้อที่นอนใหม่
อันใด เอาอันใดน่ะ
มันบางเธอคือว่าตัวนี้
บ่เขาได้แล้วเขาซื้อแล้วชุบนอนอยู่ตัวนี้
ในห้องควายซิลนะในเฮือนในเฮือนเซียน
แม่อย่างพาราอยู่พ่อใหญ่หัดในจ้อยจ้อยหัดแน่
อืม ว้าว
ตีผู้เจ้าซ้ำ
อันนั้น
เพราะว่าเวลาแขกคนมามันจะสบายเอาสองอันเลย
เอาสีนี่บะ เอาสองอัน
เลย
เท่าไรราคา
โอ้
พันหนึ่ง
อันละพัน
ที่นอนผักนอนง่ายอยู่นะ
เลย บัวแป๊ะ
โปแป้พื้อออกอ่ะบักกว้างๆนะเนี่ย
แม่อะไรเมื่อยแม่เอามาแม่เอาอยู่กับเราดิ จ้อยฮับจ้อยฮับ
โบฮับอีกนะ แม่ก็เมาเลยเมาสองอันเลยเพิ่นว่า
ตายเลย
เวลาแขก เวลาแขกคนไปนอนมันจึงสบายยืดรถ
นอนนอนกันก็จะว่า
เอาสองก่อน
สองเอาไปยังไรแท้
ยังอีกอันหนึ่งบ่
วิโก้แบบไม่ใช่วิโก้เฮ้ย
ใจคอยแน่ ไปอยากให้คุณก็คือคุณนอน
ฮะ
คอยแกแน่ค่ะ
โอ้ยแจ้แน่ก็ไปซื้อเงินมาให้นั่นยามมาแล้วไม่แต่เอามาแจ้แน่เบื่อพวกดีเด้ เพราะงั้นรถได้เท่าไรสามอันนี้คนทำไหม เออรถหายอันละแปดร้อย เก้าร้อยแล้วไม่ใช่เนาะพอเจอกันเขาจะเอาโมงอยู่
แล้วพี่น้องเริ่มแล้ว ใครจะเอาก่อน เอาถ้วยพะยังอยู่พุ่น
ใส่เอายกมาตั้งให้แม่นี่ มีมาตั้งไว้นี่ด้วย ใส่กระซ้ำนี่
อืม หืม เดี๋ยวก็ อยากนั่ง อยากขึ้นก็
เออนั่งนี่ละ มันจะ
เบิ้ง
สบาย
ใครจะสตาร์ทก่อนนะ
เขาจะตัดก่อนก็ได้
ก็แล้วแรงมาแล้วนี่
เร็วแรงวะ
แล้วแรงเลย กินก่อนก็กิน
ข้างใน
ให้เบาคำ
มาอีกมา
เบาแป้ว่าสิสตาร์ทก่อนนี่มาแม่ เออว่าซั่น มาเลยมาเลย
อีแม่ได้เนาะกินได้บ่เนาะ
มึงบ่ย่าน
บ่ได้งัว อืมเรากินบ่ได้ได้
งัวกะ
ก๋วยเตี๋ยวในห้องห้องบ่
กูพาเรากินกับยาแม่โอ้ย
พวกลอยบ่กินเตี๋ยวเลย
มาเฮ้ย
เครื่องปรุงมัน เครื่องปรุงมันพิษเตี๋ยวนี่
เออ
อร่อย
เฮ้ย มาห้ามหาอีนะ
รอคิวพี่น้องเอ้ย
สบายดีนะพี่น้องเด้อบ่มีมือพี่น้องเอ้ยรอคิว
รอคิว
ติ๊กๆเอานะยาย
ซื้อที่นอนสองอันสามอันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเป็นว่า
โอ้ย
เพิ่นยังจองไว้อีกแล้วพี่น้องที่นอนใหญ่ๆเพิ่นว่า
ยาเองก็หายอักอ่ะ อย่าเอ้ยรอคิวอีกแล้ว
สาวโบ ยังบ่ทันละอาลงมือเพิ่นทันละเอาอ้าสาวจ่อยลงมือแล้วพี่น้อง
ลงมือก่อนไปหน่อย
อุ้ย สามีก็นั่งตรงหน้าเลยนะ
แม่
อื้อคือสิแซ่บแห้งเนาะ
ให้
วะ
เฮาผู้ย่างลูกนี่เอาก่อนเนาะ
สาวจ่อยคือสิแซ่บแห้งสามีนั่งตรงหน้าเนี่ยนี่ เออจะสมัคร แซ่บแห้งจังไสว่ะ
จ้อย มึงสิเอาอยู่กูสิขาย
เอาโลด
บ่กูจะขายสองล้าน
เอาไปมันนี่เยอะสิ
มึงอย่าว่าล้านกีบได้ กูบ่เอาได้ล้านกีบนะ
แถมอีกสิบบาท
เลี้ยงชีวิตกูเนาะสู้กับสู้สู้สู้
ถ้วยที่เท่าได้เลย
เอาสามร้อย
นับดูแม่ก็บ่ได้นับจะถ้วยที่เท่าใด
ข้างบัวนี่มันแซ่บเลย
เห็นห้ามนั่นนะ
ตาบุกินน้ำ
พอเต็มโต๊ะเต็มร้านลูกค้า มือแรก
สบายดีอีกครั้งพี่น้อง
สบายดี
มาเด้อมาเด้อมากินน้ำกัน
ขายดอกเจกับเฮียประมูลให้
มันเบิ่งมาไข่กินนี่จ้ะ เบิ่งมาไข่กินมาแล้วมันเบิ่ง
เจกับเฮียอัน ประเดิมให้ ขายดีอยู่ดอก
ตัวละเก้าให้ตัวละสี่สิบบาทเด้อ
อืม
ไม่ครับ
เอาเฮงบ่
ไม่เอาหรอก
ได้เป็นเกเป็นเฮียจมพรปากคือคนเราเด้อพี่น้องทั้งหลายเลย
จูกเลยบาด ผักบ่ปูบาด
ไปบ่ได้ไปยังเรียกลุงปรุงมันกิน
เจ้านางเพิ่นเขาไปเอาลานเพิ่นพี่ดอกลานเพิ่น
ร้านคือ
หาย ลานเพิ่นตื่น
มันเหี่ยว
เนี่ยเราก็หายบ่เป็นตาอยู่นะ
ไปไปน้ำมันใหญ่มันบุไปใหญ่ใหม่
พี่น้องจานบอกคำปรุงแล้วเลย สวดสวดสวด
เปลี่ยนกันไปยังบอกกัน
เฮ้ยจะกินบ่
กับประธานปรุง น่าจะได้กินเลยนะ
ฮะ กินเลยแล้วบ่
มามาพี่น้องมามาเลยยกคลิปน้องแฟนพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบอกคำนะพี่น้อง
ไม่บ้างใส่ผักเท่าไหร่บ่ใส่ละผัก
ผู้แล้วแล้วก็แล้วบัดนี้ผู้มาใหม่ก็หังก็มา
สวัสดี
อืม
ได้ยินข่าวว่ามีนักกินนะก็เลยแวะมาเบิ่งหานา
จอบจอบบ่
จับร้อยบ่
อืม
กินแล้วบ่นะกินแล้วจะให้แบกกระสอบเอาช่วย
โอ้ยขนาดปั่นได้มาปั่นเลยลูกนะ
กินเอ้ย
เอาเลยพี่น้องก็จากคลิปนี้ก็สมมาพาควรแล้วเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคน
ได้เลยลุงแป้นะใส่อย่างไร
โดยสบายดี